สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เราจะมาคุยกับ แฟนๆพระเครื่องในเรื่องของเกษตรกรนะครับ จะให้ ใช้คำว่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกรที่ ต้นทุนลดน้อยกว่าเก่า แต่มีเพิ่มรายได้มากขึ้นในโครงการของ 1 ปีหลุดหนี้ 2 ปีอยู่ดี 3 ปีมีเงินฝากนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อ ลดฝุ่น PM 2.5 ของโครงการของสมบัติ 3 แผ่นดินนะครับ ถ้าท่านไม่ดูท่านจะเสียดายนะครับ
คุณผู้ชมครับ จังหวัดเชียงใหม่เปรียบเสมือนต้นน้ำของประเทศไทย หากต้นน้ำมีดินน้ำลมไฟสกปรก โดยเฉพาะฝุ่นพิษ PM 2.5 และเกษตรกรใช้สารพิษสารเคมีในการเกษตรเป็นจำนวนมาก ก็จะปนเปื้อนลงไปในแหล่งน้ำและไหลลงสู่พื้นที่ต่างๆของประเทศไทย ทำให้ดินน้ำลมไฟสกปรกตามไปด้วย ในเดือนมีนาคมปี 2563 ปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ในจังหวัดเชียงใหม่ มีปริมาณฝุ่นพิษ PM 2.5 สูงที่สุดในโลก ซึ่งส่งผลต่อเมืองเชียงใหม่ และประชาชนทุกคนในจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะปัญหาด้านสุขภาพ เกิดการเจ็บ การป่วยเป็นจำนวนมาก
อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในเรื่องของการ บริหารจัดการเชื้อเพลิงโดยวิธีการเผา สุดท้ายแล้วก็ส่งผลกระทบนะครับจากควันไฟต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งทำให้สุขภาพร่างกายของเรานะครับไม่ว่าชุมชนเมืองก็ดีชุมชนรอบนอกก็ดีนะครับที่ผ่านมาเราคงประจักษ์กันดีอยู่แล้วว่าค่า PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานมากมายนะครับจากการเผาไม่ว่าจะเผาในพื้นที่ก็ดีเผาในจังหวัดรอบข้างก็ดีแม้กระทั่ง เผาจากเพื่อนบ้านต่างๆเหล่านี้ก็ดีนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพอนามัยนะครับเพราะฉะนั้นทางจังหวัดเองก็มีความจำเป็นอยู่เองที่จะต้องให้การบริหารจัดการเชื้อเพลิงโดยการเผาเนี่ยยุติลงเพื่อทำให้คุณภาพอากาศได้ดีขึ้น เรียนพี่น้องนะครับเราทางมาตรการ ด้านกฎหมายนะครับในการจับกุมดำเนินคดีผู้ที่ลักลอบเผาป่าเนี่ยเราจับกุมอยู่ได้เรื่อยๆนะครับแต่นั่นเป็น มาตรการซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องนำมาใช้ นะครับแต่ว่าเป็นมาตรการซึ่งเราเองไม่อยากใช้เลยเราเข้าใจดีครับในเรื่องของการ ยังชีพนะครับโดยการเข้าหาของป่าแต่การเข้าหาของป่าตรงนั้นท่านกำลังละเมิด ประกาศของจังหวัดนะครับถ้าเราไม่ประกาศไปเช่นนั้นว่าให้ งดเว้นการเผาป่านะครับ เนื่องจากว่า 1 การทำลายทรัพยากรป่าไม้นะครับ 2 ทำลายสุขภาพจากควันไฟต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยก็จะ เกิดการเผาเนี่ยเยอะแยะมากนะครับ แล้วเราจะคุมไม่ได้
คุณผู้ชมครับ โครงการ 1 ปีหลุดหนี้ 2 ปีอยู่ดี 3 ปีมีเงินฝาก บริษัทฟุกเทียนเวล ได้มอบเตาเผาถ่านคาร์บอนต้นแบบให้ทุกอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะช่วยทำให้ทุกๆอำเภอ สามารถควบคุมปริมาณการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และฝุ่นพิษ PM 2.5 ให้มีปริมาณลดลง และลดความเสี่ยงในการเกิดไฟป่า จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองที่มีอากาศสะอาดอีกครั้ง โดยทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันดังนี้ ผู้ที่หาของป่าหรือชาวเขาให้หยุดเผาป่า เก็บเห็ด ล่าสัตว์ และให้ช่วยกันนำใบไม้แห้ง กิ่งไม้แห้ง ซึ่งเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟป่า มาเผาด้วยเตาเผาถ่านคาร์บอน เกษตรกรให้หยุดเผาที่นา เผาไร่ข้าวโพด ห้ามเผาแปลงเกษตร ซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดฝุ่นพิษ PM 2.5 ปริมาณมากแล้ว ยังทำให้ดินเสีย สัตว์หน้าดิน จุลินทรีย์ตายหมด ผลผลิตก็ตกต่ำ เกิดโรคต่างๆตามมา เกษตรกรต้องนำใบไม้ ใบหญ้า วัชพืช ฟางข้าว ของเหลือจากแปลงเกษตรของตนเอง มาเผาด้วยเตาเผาถ่านคาร์บอน ก็จะได้ถ่านคาร์บอน เพื่อนำไปผสมซิลิคอนบำรุงดิน ก็จะได้เป็นปุ๋ยชั้นยอด ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตครับ ส่วนผู้ที่อาศัยในตัวเมือง ต้องช่วยกันคัดแยกขยะ โดยนำขยะแห้ง เศษอาหารไปเผาด้วยเตาเผาถ่านคาร์บอน จะช่วยลดปริมาณขยะและฝุ่นพิษ PM 2.5 ในเมืองเชียงใหม่ได้อีกทางหนึ่งครับ และถ่านคาร์บอนที่ได้เมื่อนำไปผสมซิลิคอนบำรุงดิน ก็จะได้สุดยอดของปุ๋ยปลอดสารพิษ เพื่อนำมาใช้ในภาคเกษตรต่อไป ซึ่งจะทำให้เกษตรกร ลดต้นทุนการซื้อปุ๋ย เพิ่มผลผลิต พืชผักผลไม้ที่ได้ปลอดภัยจากสารพิษ ยกตัวอย่างเช่น นายกชะอ้อนเขื่อนเพชร นายกเทศบาลตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ใช้ถ่านคาร์บอนผสมซิลิคอนบำรุงดิน ร่วมกับผลิตภัณฑ์ฝนเทียม และ FT77 สารธรรมชาติ เคลือบป้องกันโรคและแมลง ในการปลูกพืชผักผลไม้ ชนิดต่างๆ ทำให้ผลผลิตสูงขึ้น เช่น ผักกาดปกติได้ผลผลิตเพียงไร่ละ 3,000 ถึง 3,500 กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อใช้ถ่านคาร์บอนผสมซิลิคอนและฝนเทียม จะได้ผลผลิตเพิ่มสูงขึ้นเป็น 4,500 ถึง 5,000 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ กระเทียม ปกติได้ผลผลิตเพียงไร่ละ 2 ตันต่อ 1 ไร่ เมื่อใช้ถ่านคาร์บอนผสมซิลิคอนและฝนเทียม จะได้ผลผลิตเพิ่มสูงขึ้นเป็น 4 ตันต่อ 1 ไร่ ส้ม ปกติได้ผลผลิตประมาณ 150 กิโลกรัมต่อ 1 ต้นต่อ 1 รอบการเก็บ เมื่อใช้ถ่านคาร์บอนผสมซิลิคอนและฝนเทียม จะได้ผลผลิตเพิ่มสูงขึ้นเป็น 400 กิโลกรัมต่อ 1 ต้นต่อ 1 รอบการเก็บ นายกชะอ้อนยังใช้ผลิตภัณฑ์ FT77 สารธรรมชาติเคลือบป้องกันโรคและแมลง ผสมซิลิคอนชนิดผงนำไปทาโคนต้นส้มที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่า ทำให้ต้นส้มกลับมาแข็งแรงออกลูกดกอีกครั้ง และไม่ต้องใช้ยาแอมพิซิลิน ซึ่งยาปฏิชีวนะฉีดเข้าไปในต้นส้ม ช่วยประหยัดต้นทุนไปได้อีกเป็นล้านบาท และผู้บริโภคจะลดความเสี่ยงจากการดื้อยาปฏิชีวนะที่อยู่ในผลส้ม และลดการเจ็บการป่วยด้วยครับ
เอาน้ำเติมก่อนนะครับค่อยๆค่อยๆเติมนะครับแล้วก็ผสมให้มันเหนียวเหนียว
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วพอก่อน ให้มันเหนียวเหนียวเฮ้ยเอาไม้แข็งๆมาคน
ไม้มันเหนียวนี่ครับ
ไม้มันเหนียวไหมพออร่อยเอาไม้มันไว้มันเหนียวเหนียวนะครับ ไม้มันเหนียวเหนียวอันนี้ก็เอาสาธิตนะครับเนาะ
ครับ
ผมกะว่าประมาณ100 ซีซีพอละตัวนี้จะช่วยทำให้มันยึดเกาะกับต้นส้มนะครับมันแห้งเร็ว
ครับ ครับ
นะครับ ก็ใจเขย่าก่อนนะครับ เขย่าก่อนเนาะ แล้วก็ กลิ่นออกจะเป็นน้ำส้มควนไม้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสารไล่แมลงได้ตัวนะครับ
อืมครับ
ดมได้นะครับเป็นน้ำส้มควนไม้นะครับเนาะ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษนะครับ
โอ้โห
แล้วก็เติมลงไปนะครับ
นี่มันเหลือหลายเว้ยวันนี้
ครับถ้าใส่แล้วมันจะละลายเข้ากันนะฮะได้ดีมากเลยนะครับ
ฮะ
ใส่ประมาณสัก100 ซีซีพอ
ครับ
นะครับ แอมกำเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเนี้ยนะครับ
ฮะ
เอาไปทาต้นส้มที่เป็นแผล
ฮะ
ก็จะทำให้ต้นส้มนั้นสมานแผลได้เร็วมาก
แล้วก็เฮาทาต้นโคนต้นนะครับนายกครับมันสามารถช่วยอย่างได้พ่องครับผม
ช่วยหนึ่งช่วยสมานแผลอย่างต้นตัวนี้ครับต้นที่นี้เป็นแผลเนาะเขาก็ทาต้นที่นี้เลยครับเดี๋ยวได้ทาเลย
อ่า นายก
นะครับ อันนี้ต้นอายุ20 กว่าปีละ
เดี๋ยวขอกล้องดูหนะครับผมเป็นแผลจะได้ครับนายกครับอธิบายให้กับเราครับ
อันนี้ครับเป็นแผลผุนะครับ เกิดจากการทำลายของ เชื้อราหรือว่าไฟทอปเทอร่าเชื้อนั่นนะฮะ
ฮะ ฮะ
คือโรคฮากเน่านะครับโคนเน่าฮากเน่านะครับตัวนี้
ครับ
จะเราก็จะทาที่แผลนะครับ ประมาณสัก1 เม็ดนะครับทาเลย
ครับ
นะครับ
อ้าว
ทาเลยนะครับทาเลย นะครับ อย่างเงี้ยครับสัก เดี๋ยวมันก็จะแห้งไปนะครับเนาะมันจะแห้งไป นะครับ อันนี้มันจะผุถ้าเปลี่ยนไปได้นะครับ เราก็ใช้ถ้ามันเป็นเปลือกที่มันแห้งติดเราก็ใช้ซิวเทาะหน่อย
อ๋อลอกมันก่อน
ผิว เลาะผิวเปลือกที่แห้งทิ้งนะครับ แล้วมันจะมีการเกิดรากใหม่นะเกิดต้นใหม่มันจะโอบมาใหม่
ครับ
นะครับ
อื
ครับเดี๋ยวต้นที่ผมเคยทำแล้วก็เกิดหลายๆต้นนะฮะที่ฟื้นมานะครับในสวนนี่บ่เคยมีกันครั้งแรกก็ว่าจะตัดทิ้งหมด
ม ครับ ครับ
ก็เลยบ่ตัดละ
นายกคิดค้นได้
คิดค้นได้
พิสูจน์แล้วทดสอบแล้ว
พิสูจน์แล้วทดสอบแล้ว นะครับ ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่ปี62เนาะกุมภามาผมโทรทากู้ต้นฟื้นทุกต้นเลย ฟื้นทุกต้นเลย
อันเดียวต้องขอนายกฝาก
เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์
เมื่อทุกพืชผักผลไม้มีผลผลิตมากขึ้น ต้นทุนลดลงปลอดภัยจากสารพิษสารเคมี ก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ตามโครงการ 1 ปีหลุดหนี้ 2 ปีอยู่ดี 3 ปีมีเงินฝาก ท่านที่สนใจเข้าร่วมโครงการหรือสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อได้ที่ ฝ่ายขายคุณจำรูนวิทย์จันนรานนท์หรือผอ.ทศโทร 089-559-9998 คุณอำไพชัยมงคลหรือคุณแดงโทร 081-568-4925 คุณกวินทวิภพลือคนดีหรือคุณเบลโทร 087-192-4191 ฝ่ายวิชาการนายกชะอ้อนเขื่อนเพชรโทร 091-069-1251 คุณเกริกชัยบู่หง หรือคุณต่อ โทร 090-245-6466 ฝ่ายประสานงานทั่วไปคุณก่อพจน์ชัยการหรือคุณมิกโทร 064-545-4466 หรือติดต่อ บริษัทฟุกเทียนเวลจำกัด 99 หมู่ 3 ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โทร 097-297-5146 กด 3 หรือ Line แอด โปรดติดตามวิธีการทำให้เกษตรกร 1 ปีหลุดหนี้ 2 ปีอยู่ดี 3 ปีมีเงินฝาก ด้วยการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยจากสารพิษ จากถ่านคาร์บอนผสมซิลิคอนบำรุงดิน ได้ในคลิปต่อๆไปครับ